วิธีดูค่ะว่างานไหนงานจริง งานไหนงานหลอก คุณจะได้ไม่ถูกหลอกนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ การหานักแสดงเนี่ยมันมีเยอะมากๆ รวมถึงมีค่ายเปิดใหม่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันตัวเองนะคะทุกคน อย่าเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเป็นอันขาด งานแบบนี้หลอกแน่ๆ หนึ่ง คืองานที่คุณต้องจ่ายเงินค่ะ คุณคิดภาพดีๆนะคะ เขามาจ้างให้คุณเป็นนักแสดง แต่คุณกลับต้องจ่ายเงินเขาเพื่อให้จ้างคุณ งงไหม นี่งงนะ และที่งงหนักคือมีคนยอมจ่ายค่ะ สาเหตุคือบุคคลเหล่านั้นนะคะ มักจะบอกว่าเพราะพี่รู้จักกับพี่ๆ casting เพราะฉะนั้นพี่ก็สามารถคุยนอกคุยในให้ได้ ถ้าน้องจ่ายเงินให้พี่ พี่ก็จะให้พี่ๆ casting เนี่ยเลือกน้อง ซึ่งคุณฟังดีๆนะคะ กติกาของการไป cast งาน พี่ casting ไม่ใช่ทุกอย่างนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจตรงกัน ไม่ใช่ทุกอย่าง สมมุติงานโฆษณาหนึ่งงาน สมมุติเราเล่นไปใช่ไหมคะ จะผ่านพี่ casting จะผ่านคนที่สองคือ director จะผ่านคนที่สามคือเอเจนซี่ จะผ่านคนที่สี่คือลูกค้า กว่าจะครบ กว่าจะครบองค์ในการตัดสินใจ อันนี้คืองานโฆษณานะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าเขารู้จัก ให้หยุด ให้หยุดแล้วมีสติก่อน สอง คืองานที่บอกให้คุณต้องถอดเสื้อผ้าค่ะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจด้วยกันก่อน งานที่ต้องถอดเสื้อผ้าจริงๆมีไหม มันมีนะ มันมีนะคะทุกคน แต่ในกรณีนั้นเขาจะเขียนในเงื่อนไขอย่างชัดเจนค่ะ ว่ามีการโป๊เปลือยส่วนนั้นส่วนนี้นะ ซึ่งเขาจะต้องแจ้งคุณก่อนคุณรับงานนะ อย่างเช่นในสมัยก่อนเนาะเราทำ casting เราเคยก็ต้องทำผู้ชายถอดเสื้อ เพราะเรากำลังหานายแบบ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูซิกแพคไง ก็ต้องดูว่ามันมีซิกแพคจริงๆไหม มีไขมันหรือเปล่า อันนี้เราถึงจะบอกว่าให้แบบหรือให้นักแสดงถอดเสื้อ ทีนี้ถ้าเป็นซีรีส์โดยทั่วๆไปแล้ว หรือโฆษณาโดยทั่วๆไปแล้ว จะไม่มีการให้ถอดเสื้อผ้านะคะ และถ้าเขาจะให้ถอด เขาจะเขียนบอกก่อนว่าอ่าเงื่อนไขมีถอดตรงนั้นตรงนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นคุณต้องอ่านเงื่อนไขให้ดีๆ ถ้าสมมุติคุณเข้าไปในห้อง cast แล้ว แล้วอยู่ๆพี่เขาบอกว่า อ่ะน้องถอดเสื้อ อ่ะถอดอันนี้หน่อย ถอดอันนี้หน่อย สติ ถ้าเขาไม่ได้แจ้ง คุณมีสิทธิ์ที่จะบอกเขาว่าขอโทษค่ะ งั้นหนูขออนุญาตไม่ cast ขอขออนุญาตผมไม่ cast งานนี้นะครับ แล้วเดินออกจากห้องได้ เพราะฉะนั้นอ่านให้ดีๆว่ามันมีโป๊เปลือยส่วนไหนหรือเปล่าสาม ถ้างานไหนเขาเรียกคุณไป cast ในที่ที่มันลึกลับ หรือว่าในที่ที่มันดูอันตรายมากๆ อันนี้ตั้งสตินะคะทุกคน ทุกคนต้องเปิด Google Map นะคะ แล้วดูว่ามันอยู่ที่ไหน มันเป็นสตูดิโอจริงๆหรือเปล่า ตามสตูดิโอต่างๆ มักจะมี Facebook อยู่แล้ว มักจะมี Facebook Fanpage อยู่แล้ว คุณก็ต้องเข้าไปดูว่าสถานที่นี้มีจริงไหม หรือถ้าเป็นบ้านคนแล้วคุณรู้สึกกลัว รู้สึกกังวลในการไปเจอเขาคุณต้องพาคนที่สนิทหรือคนที่เป็นผู้ปกครองของคุณน่ะไปด้วย ทีนี้ถ้าเขาบอกว่าห้ามพาคนอื่นมานะน้อง มันจะเป็นไปได้ยังไง มันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะพาใครไปเป็นเพื่อนเราก็ได้เพื่อความสบายใจของเรา แต่อันนี้อาจจะจริงนะคะที่พออยู่ในห้อง cast ปุ๊บ แล้วเขาจะให้คนรู้จักของเราเนี่ยรอด้านนอก เพราะฉะนั้นเช็คใน Google Map ให้ดี เช็คใน Facebook Fanpage ของสตูดิโอให้ดี รวมถึงถ้าไม่ไว้ใจจริงๆ พาคนที่คุณรู้จักหรือพาคนที่สนิทใจไปด้วยค่ะ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ อย่าลืมพาผู้ปกครองไปด้วย ถ้าใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ อย่าพลาดไปให้มิจฉาชีพเขาหลอกคุณนะคะ มีสตินะคะ keyword หนึ่งอย่างที่อยากจะขอฝากทุกคนเอาไว้ก็คือ อย่าโลภ อย่าคิดว่าหนทางมันง่ายๆ คุณจ่ายเงินปุ๊บเพื่อให้คุณได้เล่น โลภ การโลภมันคือหนทางแห่งความอันตรายนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นมีสติในการรับงานค่ะ แล้วขอให้ได้งานกันทุกคนนะคะ